สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบกหมาตามหาผัว V2 Channel ค่ะ วันนี้นะคะมิ้นจะมาเล่นบาคาร่าค่ะ ซึ่งการเล่นของมิ้นนะคะ มิ้นจะมาเล่นตามกลุ่มกลุ่มหนึ่งค่ะ เขาจะมีคนนำเล่นนะคะ คนหนึ่งแต่มิ้นยังไม่ขอบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าเป็นกลุ่มไหนหรือเฮียอะไรนะคะ ซึ่งมิ้นจะแทงตามเฮียนะคะ มิ้นอยากรู้ว่าที่เห็นคนเข้าไปอยู่ตามกลุ่มเนี่ยคือมันได้จริงหรอ มิ้นไม่รู้นะว่ามันได้จริงไหมหรือยังไง แต่ว่ามิ้นจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูค่ะ โอเค ทุนของมิ้นนะคะมี 3,000 บาท 4,000 เลยเอาตีเป็น 4,000 นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นขออ่านไลน์กลุ่มแป๊บนึงนะคะ คือตอนนี้เขามีการนัดเล่นบ่าย 3อะค่ะโอเค นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวมิ้นขอดูก่อนนะคะว่ากลุ่มมันถึงไหนแล้ว อ๋อ เฮียเขาเข้าไปที่ WM Casino นะคะเพื่อนๆ WM Casino เดี๋ยวมิ้นขอดูแป๊บนึงนะคะ โอเค อ๋อ เป็นห้อง 9 นะคะ คือเฮียเขาจะบอกนะคะว่าเขาจะลงไม้ไหน โอเค ไปที่ห้อง 9 กันเลย อ๋อ เราเปลี่ยนวงเงินก่อนนะ โอเค เฮียบอกว่าไม้นี้ดูไปก่อนโอ้คนเข้าในกลุ่มเยอะมากค่ะเพื่อนๆตอนนี้ โอ้ยตอนนี้คนรอเฮียนำกันนะคะ โอเคสำหรับไม้แรกนี้นะคะเฮียเขาบอกว่าลงเป็นแดงค่ะ งั้นมิ้นลงเป็นแดง 1,000 บาทนะคะ โอเค จะมั่วไหม โอ้เรา4แต้มค่ะเพื่อนๆเขาบอกนะคะ โอเค เราบวกไป 2,000 บาทค่ะ อุ๊ยเพื่อนๆบวกกันเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ อยากแคปให้เพื่อนๆดูจังสำหรับไม้ต่อไปนะคะเฮียเขาบอกว่าลงน้ำเงินค่ะ โอเคมิ้นจะตามน้ำเงินที่ 1,000 บาทนะคะ ตอนนี้คือมีคนมาเล่นตามเยอะมากเลย6แต้มนะคะ ตอนนี้เรา6แต้ม โอ้เขาเอ็ดเข้าเป็น3แต้มค่ะ บวกไป 2,000 บาทค่ะ โอเค ต่อไปเฮียเขาบอกว่าตามแดงนะ ย้ำแดง งั้นมิ้นจะย้ำแดงไปที่ 2,000 บาทแล้วกันค่ะ เราได้กำไรมาแล้วเรากำไรมาเล่น ตอนนี้คนกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะคะเพื่อน เราเท่าไหร่ เราบอดไม่เป็นไรค่ะ โอ้เรา7เข้าบวกไป 3,900 บาทค่ะ โอเค ไม้ต่อไปนะคะเฮียเขาบอกว่าข้ามก่อนคือแบบเขาไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ถ้าเขามั่นใจเขาจะให้เราลงตามเลย แต่ตอนนี้เขาขอข้ามไปก่อน คือถูกมา3ไม้แล้วนะคะเพื่อนๆเฮียเขาก็พอประมาณนึง โอเค 9 แต้ม แดง 9 แต้ม ไม้ต่อไปนะคะ เฮียเขาบอกว่าย้ำแดงอีกค่ะ โอเค ในเมื่อเฮียยืนยันมาแล้วเราก็จัดไป 4,000 บาทค่ะ ย้ำแดงเบาๆ อุ้ยเรา 6 แต้มค่ะ 6 แต้มเหมือนกัน เรา 7 แต้มเอ็ดเข้าบวกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม้ต่อไปนะคะ เฮียเขาบอกว่าย้ำแดงอีกไม้หนึ่งไม้สุดท้ายเขาบอกมิ้นก็เลยจัดเต็มไปที่ไม้ละ 4,000 ค่ะ โอเค ไม้สุดท้ายแล้วขอสวยๆนะโอ้กำไรเยอะมากๆเลย โอเคเราเป็ดเต็มค่ะโอ้กำไร 11,000 นะคะสำหรับตอนนี้เพื่อนในกลุ่มบวกเต็มเลยค่ะ โอเคงั้นมิ้นไปถอนเงินดีกว่านะคะ ขออนุญาตเบอร์ชื่อบัญชีค่ะ ถอนไป 15,000 ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอเงินเข้าสักครู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับกลุ่มที่มิ้นกำลังติดตามอยู่นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาบอกนะว่ากลุ่มไหน แต่มิ้นขอดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะแม่นจริงไหม แต่ก็ระดับหนึ่งนะคะสำหรับที่มิ้นดูมาคือสมาชิกในกลุ่มก็เยอะมาก มีคนตามเขาเยอะมากเลยพาบวกตลอดนะคะสำหรับกลุ่มนี้ โอเค เดี๋ยวรอเงินเข้านะคะ โหเราลงทุน 4,000 อะได้บวกขึ้นมา 11,000 อะสำหรับรอบนี้ของเรา เงินเข้าแล้วค่ะเพื่อนๆ งั้นมิ้นขออนุญาตไปถอนเงินและไปข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาแนะนำกลุ่มนี้นะ แต่ขอดูไปก่อนนะค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บาย